ไบร์ทใบเฟิร์นปังได้ใจ คว้ารางวัลนักแสดงชายหญิง Thailand Social Award 2022 สองพระนางสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์และใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ปังได้ใจคว้ารางวัล Best Entertainment Performance on Social Media สาขานักแสดงชายหญิงจากงานประกาศรางวัล Thailand Social Award 2022 ด้านแฟนๆร่วมแสดงความยินดีแน่นโซเชียล ต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะผลงานประจักษ์สู่สายตาแฟนๆทำให้สองพระเอกนางเอกสุดฮอตแห่งยุคอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์และใบเฟิร์นพิมพ์ชนก คว้ารางวัลนักแสดงชายและหญิงจากงานประกาศรางวัล Thailand Social Award 2022 โดยหนุ่มไบร์ทรับรางวัล Best Entertainment Performance on Social Media สาขา Actor นักแสดงชาย และใบเฟิร์นรับรางวัล Best Entertainment Performance on Social Media สาขา Actress นักแสดงหญิง ด้านแฟนๆ ได้ร่วมแสดงความยินดีผ่านแฮชแท็ก Thailand Social Award 2022 จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว